เบิ่งลูกเบิ่ง เห็ดอะไรนี่ เบิ่ง เบิ่ง นี่ มันอยู่ใต้ใบไม้นี่พี่น้อง บักหลายนะ มัน เบิ่ง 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 ให้แม่ดูสิ เห็ดอะไรนี่ หมากระเดย พุ้นน่ะ เห็ดอีหยังพี่น้อง บักหลาย เป็นเงา เป็นเงาอยู่พุ้นน่ะ มันกินได้อยู่บ่ล่ะ แต่ก็บ่กินดอกว่ามันอยู่อันนี้โพด ใกล้ข่อยโพด พุ้นน่ะ เห็ดอีหยังเนี่ย เบิ่งข้างล่างมันสิ ข้างล่างมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เด้อ นี่ จั่งซี้ เห็นบ่ล่ะ เห็ดอีหยัง โอ้ แสดงว่าเห็ดสิออกแล้ว สิย่างไปหาอยู่มื้อนี้ สิได้เข้าป่าอีกแล้วมื้อนี้ ดูสิ นี่ นี่มันเห็ดอาจจะไดล่ะเนาะ เห็ดอีหยังล่ะเนี่ย เบิ่งทางใต้ ใต้ดอกมันสิ นี่มันคือจั่งสิอัน โอ้ เป็นเงา เป็นเงาอยู่พุ้นน่ะ เห็ดอีหยังเลยบัดนี้ หลายอยู่เด้พี่น้อง โอ้ พี่ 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 ตีพะว่าพะเวอออกพุ้นน่ะ เออ เพิ่นหลายอยู่ตัวนี้พุ้นน่ะ มันคือเห็ดอะไรเนี่ย เฮาก็บ่รู้จักแล้ว เฮาก็บ่เคยกิน เฮาก็เคยเห็นเนาะ โอ้ พี่เด้ พี่เด้ มันอยู่เป็นจุ่มตัวนี้ เอ้ย นี่เห็นบ่ แตกพะโวพะเวขึ้น ป๊าด ที่บักหลายเนาะ มันเป็นเห็ดอิหยัง พี่เด้ พี่เด้ โอ้ มันอยู่เป็นกลุ่ม ถ้ากินได้ก็สิวิเศษเด้อนี่ แต่ว่ามัน เฮามันกินบ่ได้ บักหลายเลยล่ะ มันอยู่ใต้ใบไม้ตัวนี่ ฝนมาเมื่อวานนี่ล่ะ มันก็เลยหลายตินี่เนาะ พุ้นน่ะ ลักษณะเขาสิเป็นจั่งซี้นี่พี่น้อง นี่ กระจอดกระแจดอยู่นี่ มันคือเห็ดอีหยังวะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อีหยังวะ โอ้ย ข่อยเหยียบบักหลายเลย บัง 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 พุ้นน่ะ ฮอยเขาขึ้นเนาะพี่น้อง ฮอยข่อยสางอันนี้แล้ว บางหันข่อยสางไม้กวาดนะ กวาดใบไม้ มันอยู่ใต้ใบไม้ตัวนี่ เบิ่งดู เห็ดอันนี้ เห็นปะ เออ มันก็สีกับดิน มันก็เบิ่ง ข้างใต้มันดอกบาน มันสิเป็นจั่งซี้แม่พี่น้อง นี่ นี่ เห็ดอีหยังวะ เห็ดอะไรเนาะนี่ สิเป็นลักษณะแนวนี้ แต่ว่าดอกจุ่มๆ มันคืออัน แต่ว่ามันบ่แม่นดอก แต่ว่าข่อยว่ามันคือเห็ดขอนสนขอนสินเขาเนาะ ลักษณะมันซื่อๆ เด้อ แต่ว่าข่อยว่ามันบ่แม่นดอก <sighs> อันเห็ดที่เฮาบ่ฮู้จักเนี่ยเกิดหลายแท้ๆ พุ้นน่ะ เป็นกีม เอ้ย เหยียบโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ เป็นกีม เป็นกีมอยู่แท้พี่น้อง บ่เที่ยเห็ดเผิ้งน่ะนะ เดี๋ยวกูสิย่างไปหาแม่มันในอันป่ากันนะมื้อนี้ จอดเอ้ย พุ้นน่ะ งานก็หลายพะโล้พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งละ เบิ่งกองนี่ติล่ะ ความหนาของมันน่ะ จักเส้นล่ะพี่น้อง เป็นสั้นเป็นสั้นเลยความหนาเขาน่ะเนาะ นี่เบิ่งติล่ะ ต้นหมู่นี้เขาอันนี้เบิดล่ะ โอ้ พวกที่อยู่ในป่าก็เป็นแนวนี้ตัวนี่ ผลเสียมันก็มีอยู่เด้ โอ้ พี่เด้เป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่นี่ โอ้ย เบิ่ง โอ้ย คือหลายแต่เนาะ มันสิได้เป็นตาเพิ่นบ่ นี่เขาก็สีเดียวกันกับต้นไม้เลยนะ สีเดียวกันกับใบไม้เลยเด้ พี่น่า พุ้นน่ะ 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 เจ้าคือเห็ดอะไรเนี่ย อ้าย อย่ามาเหยียบบัง ขออนุญาตเสียงดังนะพี่น้อง เบิ่งลูกข่อย เบิ่ง อย่ามาใกล้แม่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง หมาตัวนี้เบิ่งดู อย่าเหยียบเห็ด เบิ่งมนเบิดแล้ว แม่กำลังพิจารณาอยู่นี่ มันคือเห็ดอะไรเนี่ย หมาน้อยข่อยก็ใหญ่แล้วก็เอิ้นหมาน้อยคือเก่าล่ะพี่น้อง คือจั่งลูกนี่แหละ ใหญ่ปานใดก็เอิ้นลูกน้อยคือเก่า ลูกชายข่อย ดู โอ้ย มันคือเห็ดอีหยังน้อ ยังตีเบิ่งดู นั่นล่ะ มันคือหลายคักแท้ล่ะ เขาเจ้าก็บ่มีผู้ใดเข้ามาอันตอบข่อยเนี่ย ข่อยก็บ่ได้ไปหาหมู่พี่น้อง ช่วงนี้ข่อยยาก ก็มีแต่ลงคลิปไว้ ลงคลิปไว้เนาะ ก็เข้าใจอยู่ดอก ผู้ใดก็สิอยากมาหาเฮา เฮาบ่ไปหาเขาเนาะพี่น้องเนาะ เออ อะ บ่ว่ากันเด้อ ยากอยู่ แต่ข่อยผู้ใดมาหาข่อยไว้ ข่อยก็สิไปหาทีหลังดอกเด้อ ให้ข่อยยากธุระทุลังข่อยหลายโพดช่วงนี้ นั่นน่ะ เพราะว่าบางครั้งข่อยก็เลยแบบเกรงใจหั้นนะ ข่อยก็เลยปิดคอมเมนต์ไว้ซะเลยพี่น้อง ย้านหมู่เข้ามาก็เข้าใจอยู่ดอก ลางเทื่อหมู่ก็อยากเข้ามา มาหามาทักทาย เฮาก็สิได้ไปหาเขาเจ้าคืนแหน่ซี้นะ ผู้เฮ็ดยูทูบนำกัน เฮาก็เข้าใจกันอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าข่อยก็บ่อยากรบกวนหมู่เนาะพี่น้องเนาะ แบบเกรงใจเขามาหา เฮาก็ต้องไปหาเขาคืนแหน่จั่งซี้นะพี่น้อง ให้กำลังใจกันเนาะ แต่ว่าเฮาอัน ภารกิจยังหลายอยู่หั่นมาพี่น้อง ยากหลายอย่างอยู่ ก็เลยบ่ทันได้ไป ก็เลยอนุญาตปิดอันคอมเมนต์ไว้ซะก่อนดอก เอ้ย อันนั้นกวาดสะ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  บ่เบิ่งหั่นนะ บ่เบิ่งอันเห็ด ให้เห็ดเผิ้งขึ้นแหน่ ข่อยสิหยุดสะงักนี่เลย สิเข้าไปหาในป่าพุ้นละมื้อนี้เด้อ เห็นหมู่เขาออกแนวนี้แสดงว่ามันอันนี้ หนาวคักเด้อ เดี๋ยวนี้ใส่เสื้อแบบบักหนาเลยหั่นล่ะ ข่อยหนาวหลาย แต่ก็ต้องทำงานน่ะพี่น้อง บ่ทำก็บ่ได้เว้ย ดอกนี่ก็น้อยๆนะ มื้อนี้ตะเปาะขึ้น หลายคือหยัง เห็ดอีหยังวะ ฉันละอยากกินเธอจังเลย แต่เธอก็อันตรายเกินกว่าฉันจะกินใช่ไหม เราไม่รู้เลยว่าเจ้าคือเห็ดอะไรเนี่ย เห็นไหม ลักษณะเขาเป็นจั่งซี้ คือมาหลายแท้วะ เนี่ย เป็นตาอันนี้ กองไว้ ให้พ่อใหญ่มาเบิ่งก็ดู แต่พ่อใหญ่บ่ให้กินดอก แค่มันเห็ดอีหยังเพิ่นว่า เนี่ย มันเห็ดอีหยังอะ ลักษณะหน้ามันนั่นสิเป็นจั่งซี้เด้พี่น้อง เที่ยผู้ใดมาคอมเมนต์เฮาก็สิเห็น นี่แหม หน้ามันสิเป็นแบบอัน เป็นขนๆออกติวะ มันกินได้อยู่บ่ เฮ็ดให้ข้อยอยากเข้าไปหาในป่าแล้วบัดนี้ เดี๋ยวกวาดอันนี้แล้วก่อนสิเข้าไปหาในป่าพุ้นละ สิหนีหนีจากบักจอดอีกแล้ว ปล่อยมันไว้นี่ล่ะ เดี๋ยวแม่สิเข้าป่า